แรกครับคุณผู้ชมครับพาไปดูภาคการท่องเที่ยวนะครับเขาบอกว่าสุดปังกรุงเทพมหานครนะครับคว้าอันดับหนึ่งเมืองที่ทั่วโลกมาจองกันมากที่สุดนะครับของประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายด้านการท่องเที่ยวอันดับสองของโลกนะครับซึ่งรองมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะอีกหนึ่งอย่างเลยซึ่งจากผลสำรวจครับของ Agoda บริษัทรับรองแพลตฟอร์มดิจิทัลระดับโลกนะครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวเขาออกมาเปิดเผยข้อมูลครับว่าการท่องเที่ยวของโลกเนี่ยตอนนี้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วโดยประเทศไทยขึ้นแท่นเป้าหมายด้านการท่องเที่ยวอันดับสองของโลกเลยนะครับเป็นรองจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวเนี่ยทำการจองผ่าน Agoda มากที่สุดในโลกครับ
ทั้งนี้นะคะสัดส่วนการ search หาข้อมูลของประเทศไทยของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมายังปรับตัวสูงขึ้นถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะเดียวกันค่ะยังพบว่ามีจำนวนจุดหมายปลายทางที่ได้รับความสนใจนะคะกระจายไปยังเมืองท่องเที่ยวอื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะและสำหรับศักยภาพของประเทศไทยในอนาคตนะคะตอนนี้เองเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนยังกลับมาที่ประเทศไทยได้ไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยในปีนี้สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และยังมีศักยภาพในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆให้มาเที่ยวที่ประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ